อันนี้เป็นแมคคาเดเมีย พื้นราบพันธุ์ เอช ทู นะครับ ปลูกไว้พร้อมกับมะม่วงหิมพานต์ครับ แต่ยังไม่แตกยอดครับ เพราะมันแล้งมากนะ
ไร่เติมสุข
สวัสดีครับ วันนี้ไร่เติมสุขจะพามาชมต้นไม้บริเวณรอบๆไร่เติมสุขกันนะครับ ว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ สำหรับด้านนี้คือ ต้น ยูคาลิปตัสนะครับ ซึ่งเราปลูก ไว้บริเวณ เลาะริมคลองนะครับ เพื่อยึด คันดินไม่ให้ พังทลายหรือสไลด์ลงไปในคลองนะครับ เห็นว่าคลองลึกมากเลยนะครับ เราก็จะปลูกต้นยูคาลิปตัสไว้เป็นแถวเลยนะครับ เพื่อให้ยึดคันดินไว้ ดินจะได้ไม่พังทลายลงไปนะครับ แล้วระหว่างต้นยูคาลิปตัสเราก็จะปลูกต้นตาลไว้ด้วยนะครับ อันนี้เราเพิ่งปลูกนะครับ อายุได้หนึ่งปีเศษแล้วนะ ได้แค่นี้นะครับเนี่ย ขึ้นมาสองใบ ปลูกไว้เป็นระยะระยะนะครับ เมื่อเวลาต้นตาลเริ่มโตขึ้นมาแล้วเราก็จะตัดต้นยูคาลิปตัสออกนะครับ มีอินทผลัมแซมไปด้วยนะครับ อันนี้คือ น้อยหน่านะครับ อันนี้เป็นน้อยหน่า หนังครับ สายพันธุ์หนังข้างครับ สีออกม่วงๆนะครับ ลูกของเขาผลของเขา แล้วก็จะปลูกไว้ คนละฝั่งกับต้นยูคาลิปตัสนะครับ เป็นแถว อันนี้เพิ่งลงปลูกได้ ประมาณยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ ฝนแรงไปก็เลยทำให้ ใบเขาสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นขนุนกับ มะม่วงหิมพานต์นะครับ อันนี้เป็นมะม่วงหิมพานต์สายพันธุ์พื้นเมืองของอุตรดิตถ์นะครับ เรานำเม็ดมาปลูกไว้นะครับ สำหรับอันนี้นะครับเป็นน้อยหน่า หนังสีทองนะครับ ผลของเขาก็จะ สีเหลืองทองนะครับ ส่วนอ้อยด้านหน้านี้จะเป็นอ้อยที่เราปลูกส่งโรงงานนะครับ อันนี้จะเป็นตอที่ น่าจะเป็นตอที่ห้านะครับ ซึ่ง การเจริญเติบโตไม่ดีแล้วนะครับ เดี๋ยว ฤดูกาลถัดไปเราก็จะ ไถแล้วก็ปลูกใหม่นะครับ อันนี้เป็นน้อยนา หนังพื้นเมืองนะครับ น่าจะเริ่มติดผลบ้างละ นี่ครับจะเห็นมีผลเล็กๆเริ่มติดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มะม่วงหิมพานต์ สายพันธุ์ เอ็ม ยี่สิบสาม ครับซึ่งเรา นำต้นพันธุ์มาปลูกใหม่นะครับเพิ่งปลูกได้ประมาณ เดือนเมษาก็สามเดือนแล้วครับ เริ่มแตกยอดละเป็นแถว เป็นกิ่งพันธุ์แบบเสียบยอดนะครับเป็นพันธุ์แท้ครับ ปลูก คู่กับต้นอินทผลัมนะครับ อินทผลัมนี้ก็ประมาณสามปีแล้วนะครับ เขาก็จะ ได้ฝนแล้วก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะครับ ส่วนด้านหน้านั้นก็จะเป็นต้นตาลตะโนดนะครับ มีทั้งตาลตะโนดไข่แล้วก็ตะโนดหม้อนะครับ เราปลูกได้สิบปีเศษแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆกันครับ อันนี้เป็นต้นกาแฟนะครับ น่าจะเป็นสายพันธุ์อาราบิก้านะครับเราซื้อมาจากต้นพันธุ์มาจาก ผาฮีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ด้านนี้เป็นต้นมะม่วงครับเพิ่งปลูกนะครับน่าจะได้สามเดือนเหมือนกัน เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับ เราขยายพันธุ์จากต้นพันธุ์ของเราเองครับ ก็จะมีต้นตาลเพิ่งเริ่มขึ้นมาอันนี้น่าจะอายุได้ สองปีแล้วนะครับได้แค่นี้นะครับต้นตาลโตช้ามากนะครับ อันนี้ สามปีเศษครับสามปีเกือบสี่ปีแล้วได้แค่นี้ครับ ต้นตาล นี่เป็น ไผ่เลี้ยงนะครับไม้ไผ่ที่เราปลูกไว้ เพื่อที่จะ ใช้ประโยชน์จากต้นของเขาแล้วก็หน่อเขาก็กินได้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะตัดหน่อไม้ไปทำ อาหารกันนะครับ นี่นะครับ เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับซึ่งเราปลูกไว้ ที่ไร่ของเติมสุขของเรา สำหรับกอนี้ก็ มีหลายหน่อนะครับ เราจะเอาเฉพาะหน่อที่ยาวแล้วนะ สำหรับหน่อนี้นี่น่าจะตัดยากมากครับ ก็อยู่ด้านใน เดี๋ยวเรามาดูดอกไม้กันครับ ไปดูต้นตาลกันต่อ อ่านี่คือต้นตาลตะโนดนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ต้นนี้นี่น่าจะเป็นตาลตะโนดไข่นะครับ ปู่ย่าตายายบอกว่า ถ้า ก้านยาวๆ แบบนี้นะครับจะเป็นตะโนดไข่ นี่นะครับ นี่เราก็ปลูกไว้ อายุได้ประมาณสิบปีเศษเหมือนกันนะครับ การเจริญเติบโตเขาก็แตกต่างกันไปนะครับ จะมีมะขามแซมอยู่ด้วยนะครับเป็นมะขามเปรี้ยวนะครับ พันธุ์พื้นเมืองเลยนะครับ เอา ที่เขาไว้ทำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็จะมีขนุน แซมอยู่กับต้นตาลนะครับ ด้านล่างก็จะมี ต้นกาแฟนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้อยหน่า สำหรับต้นนี้เป็นน้อยหน่าสายพันธุ์เพชรปักช่องนะครับ เป็นน้อยหน่าเนื้อนะครับ ปลูกได้ประมาณ สองเดือนนะครับเพิ่งเอาลงหลุมปลูกนะครับ เป็นกิ่งพันธุ์ชนิด เสียบยอดนะครับ นี่ครับต้นนี้น่าจะเป็นตะโนดหม้อนะครับดูลำต้นเขาใหญ่ แต่ก้านเขาก็ยาวเหมือนกันนะครับ ต้นตาลของเรานี่เราจะตัดแต่งกิ่งเขา ทุกปีนะครับเพื่อให้ เขาเจริญเติบโตและสูงขึ้นไปและต้นใหญ่นะครับถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งเขาก็จะโตช้ามากนะครับ สังเกตดูต้นเขานะครับ ตอนนี้นี่ โอบไม่มิดแล้วต้นใหญ่มากครับ ตัดแต่งกิ่งไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพอกิ่งเขาเริ่มแก่เราก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับต้นนี้เป็นน้อยนา สายพันธุ์ฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับ เราเอามาปลูกได้สองเดือนเช่นกันนะครับ เริ่มแตกยอดแล้วหลังจากได้ฝนไปประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะฝนเพิ่งเริ่มเพิ่งตกนะครับ แล้งไปเป็นเดือนนะครับ ปลูกต้นตาลเป็นแถว ต้นนี้สวยมากครับ น้อยนาแตกยอดสวยเลย แล้วก็จะมีอินทผลัม สลับกับคนละฝั่งกับต้นตาลด้วยนะครับ เราปลูกไว้เพื่อกันดินนะครับไม่ให้สไลด์ลงไปในคลอง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นต้น ยูคาลิปตัส เนี่ยพอเราตัดยูคาลิปตัสออกแล้วตาลก็จะโตขนาดนี้ นะครับ ต้นตาลเป็นแถวไปเลยนะครับ มาดูต้นนี้น้อยนา ฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับ เริ่ม แตกดอกแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นกิ่งพันธุ์ชนิดเสียบยอดนะครับเขาสามารถออกลูกได้แล้วแต่ว่า เรายังไม่ ไม่ปล่อยไว้นะครับเราจะเด็ดดอกเขาทิ้ง อย่างนี้นะครับ เด็ดทิ้งไปเลยครับ เอาไว้เดี๋ยวต้นเขาจะแค่แก่นแล้วไม่โตนะครับ โอเค เดี๋ยวดูต้นตาลกันต่อครับ ส่วนนี่ เป็นน้อยนา น้อยนาสับปะรดนะครับ เป็นกิ่งพันธุ์ชนิด เสียบยอดเหมือนกันเราเพิ่งปลูกวันนี้เองนะครับ เราซื้อมาจาก ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับต้นตาลเนี่ยอา อายุน่าจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีจึงจะได้รับผลผลิตนะครับ ของเราก็เพิ่งปลูกได้สิบปีต้องรอลุ้นนะครับอีกห้าปีเขาจะ มีผลให้เรากินหรือเปล่านะครับ นี่นะครับต้นสูงมากแล้วนะครับ สิบปีเศษนะครับประมาณสิบเอ็ดปี เกือบสิบเอ็ดปีนะครับ สูงขนาดนี้ ส่วนด้านนี้จะเป็นต้นอินทผลัมนะครับ ปลูกไว้ ประมาณสี่ปีแล้วนะครับ เริ่มออกผลแล้วอันนั้นจะเป็นตัวผู้นะครับเพราะเราซื้อ ต้นที่เพาะจากเมล็ดนะครับเราจะไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียจนกว่าเขาจะ ออกผลนะครับ อ๋อสำหรับ อินทผลัมนี้เป็น สายพันธุ์บาฮีนะครับกินสด ผลสีเขียว อันนี้เรายังไม่ได้ผสมเกสรให้เขานะครับตัวต้นตัวเมียเขาก็จะมีลักษณะอย่างนี้คือไม่ติดผลไม่ติดลูกนะครับ เราต้องเอาเกสรตัวผู้มาผสมให้นะครับ เดี๋ยว ปีหน้านะครับเราจะเริ่ม ผสมเกสรให้เขาละ จะให้เขาติดผลละ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นตัวผู้เยอะนะครับ นี่ตัวผู้ทั้งนั้นเลยครับแถวนี้ ที่เห็นเป็นฝัก อยู่อย่างนี้คือ ฝักของตัวผู้นะครับ ช่อดอกเขาก็จะสั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีมะขาม หวานนะครับ เป็นพันธุ์เรานำมาจาก อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่ด้านนู้น สำหรับตรงนี้ก็เป็นมะม่วงหิมพานต์สายพันธุ์ เอ็ม ยี่สิบสาม นะครับ เราเพิ่งถางหญ้าให้เขานะครับ เขาเพิ่งได้ฝนแล้วก็แตกยอดขึ้นมา อันนี้เป็นแมคคาเดเมีย พื้นราบพันธุ์ เอช ทู นะครับ ปลูกไปพร้อมกับมะม่วงหิมพานต์ครับแต่ยังไม่แตกยอดครับ เพราะมันแล้งมากนะ นี่ก็ใบไหม้ไปแล้วครับ อันนี้ใบยังสดอยู่ครับ และด้านนี้ก็จะเป็นอ้อยนะครับ ถ้าชอบ ธรรมชาติแบบไร่เติมสุขครับอย่าลืมกด ติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปของไร่เรานะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ